อย่างสวยแล้วครับ ตอนนี้ตุ้ยนุ้ยมากครับ เรามาดูใกล้ๆครับ เมื่อกี้ถามเจ้าของแล้วมันชื่อสามสีครับ อุ้ยตาสีฟ้าด้วยครับ ว้าว แมวนี่ครับ ชื่ออะไรเหรอ ฮะ ชื่อสามสีใช่ไหม อุ้ยตาสวยมากครับ ดูครับ เป็นลูกผสมอะไรครับ <laughs> สามสีผสมอะไรทำไมตุ้ยนุ้ยอ่ะ อิงดาวผสมอย่างก็อิงดาว อย่างก็ตีอเมริกันอย่างก็ที่แม่มาเนี่ย ฮะ เอออเมริกันเทคแคร์ <laughs> อุ้ยมันตัวใหญ่เหมือนอเมริกันเลยอะ โอ้โหครับ สวยมากเลยครับ ดูหางดิ มีเสน่ห์ จนผมต้อง ควักโทรศัพท์ขึ้นมาทำคลิปนะครับ โอเคนะครับ bye bye ก่อนผู้ชม bye bye ผู้ชมก่อนเร็ว โอ้ยมีกระดิกหูเลยโอเคครับ